ตรงนี้วิวก็สวยนะครับ วิวสวยมากตรงนี้ วิวสวยดอกไม้ก็สวยครับผม ดอกไม้ตรงนี้ก็มีหลายอย่างครับผม บรรยากาศดีมากครับผม แต่น้ำรู้สึกว่าแดงครับผมวันนี้เนาะ ไม่ใสครับผม น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใสเลยครับขุ่น อากาศข้างบนดีร่มรื่นครับผม ลมพัดเย็นดีสวยงามครับ ลมรู้สึกว่าโยกแรงมากเลย ดอกไม้มีแต่สวยๆครับแถวนี้ บรรยากาศก็ดีครับแถวนี้ครับผม ดอกไม้ก็มีหลากสีเนาะ ดอกไม้ก็มีหลากสีมากมาย บรรยากาศดีมีคนมาถ่ายรูปข้างบนก็เยอะแยะครับผม วันนี้เนาะเฉพาะวันนี้เนาะ ก็เดินมาฝั่งสะพานพุทธอีกฝั่งแล้วครับผม
ที่ให้ทราบทุกคนนะครับ
มาชมในตลาดมีหลายอย่างครับผม อยู่ตรงตีนสะพานพุทธครับผม
นำพานะครับด้านนี้น่าจะใช่ จะมีป้ายอำนวยสินนะครับตรง ริมแม่น้ำป้ายด้านหลังสมาคม
พาชมแบบยาวๆหลายอย่างครับผม
อุตสาหกรรมพลาสติกไทย วันนี้มีงานเลี้ยงนะครับวันนี้มีงานเลี้ยง
หลายอย่างมาก
บริเวณด้านใน นะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับต้องขอประทานอภัยพี่น้องประชาชนที่ขับ
ปลาก็มีหลายอย่างครับผมวันนี้
เพื่อสัญจรผ่านไปผ่านมาด้วย ร้านค้าช่วยเร่งรัดด้วยนะครับร้านค้าช่วยเร่งรัดด้วยถ้ามีเจ้าหน้าที่ ตอนนี้เราขนของไปตั้งร้านนะครับอย่าจอดเทียบท่าเลย
วันนี้มีที่ซ้อมมือด้วย
วันนี้มีงานหลายงานนะครับละแวกนี้ ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
มีงานวันนี้มีงานหลายอย่าง อยู่ตีนสะพานพุทธ ตรงนี้ก็จะมีเวทีไม่รู้เขา ทำเวทีอะไรเราก็ยังไม่ได้รู้ครับผม ก็เดินออกจากงานตีนสะพานพุทธมาแล้วก็ มาเดินชมตรงเขามอต่อเนาะ บริเวณเขามอ ก็เข้ามาเที่ยววัดประยูรวงศ์นะครับผม พงศาวาสวรวิหารเนาะ ก็พอดี ได้มา เดินเที่ยวเล่นเนาะใน วัด ประยูรเนาะ สวยงามครับผม ก็สวยงามครับผมวัดประยูรวันนี้เนาะ ได้เข้ามา ถ่ายทำครับผม ก็พามาชมแบบยาวๆครับตั้งแต่เริ่มต้น จากสะพานพุทธมาเลยครับ พาเดินชมในเขามอครับผม พาเดินชมในเขามอนะครับ บริเวณในเขามอนะ ก็เคยมาเที่ยวแล้วเที่ยวหนึ่งครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นกระทิงไม่รู้ว่าต้นกระทิงตรงไหนครับผม ก็เห็นป้ายก็เลยถ่ายดู ต้นนี้ก็เป็น ต้นลี ลาวดีเนาะ ข้างบน เดินเที่ยวชมต่อครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณในเขามอครับผม มีเต่าเยอะแยะครับผม ตรงนี้เนาะ แต่วันนี้น้ำไม่ขุ่นครับผม เฉพาะวันนี้เองน้ำไม่ขุ่นครับ เขาคงจะถ่ายน้ำเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์เนาะ ในเขามอ บรรยากาศก็ไม่ค่อยมีผู้คนครับผมวันนี้เนาะ พาเดินชมครับผม พาชมน้องเต่า จำหลักเต่าอยู่ในนี้ เยอะแยะไปหมดครับผมเต่าส่วนใหญ่ ปลาจะมีน้อย ชมรอบๆเนาะ เต่าเยอะแยะครับผม มีเต่าเยอะ เต่าเยอะ เยอะมาก ตัวนี้น่าจะเป็นเต่าบก คงใช่เลยเต่าบกแน่นอน บริเวณนี้ก็จะมีเต่าเพียบเลยครับผม มีเต่าชะเง้อชะแง คออยู่ในน้ำก็มีครับผม <coughs> ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรเนาะแต่ต้นเขามีครับผม ตรงนี้ ดอกเขาตูมสวยครับผม ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับผม ต้อง search ดูใน Google เนาะ ถึงจะรู้ชื่อเขา ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับ ต้นนี้เขาก็จะมีดอกครับผม ดอกขึ้นมาสูงมากเลย ดอกเขาออกจะสวย บ๊ายบายครับท่านผู้ชม